เรื่องราวที่ผมจะเล่าต่อไปนี้เป็นเรื่องที่ส่งมาจากคุณเล้งครับ คุณเล้งเล่าว่า สมัยที่ผมยังเป็นเด็กตอนช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์ผมกับเพื่อนๆชอบไปฟังลุงหมายเล่าเรื่องผี ลุงหมายแกเป็นคนเร่ร่อนมาจากต่างถิ่นไม่มีญาติพี่น้อง แกก็เลยมาอาศัยอยู่ที่วัดคอยดูแลรับใช้พระเณรในวัดพอได้มีที่ซุกหัวนอน แล้วก็มีข้าวกิน แกบอกกับผมอย่างนั้น ลุงหมายเลยกลายเป็นเด็กวัดที่มีอายุมากที่สุด อย่างที่ผมเกริ่นไว้ตั้งแต่แรกแล้วว่า ผมกับเพื่อนๆชอบไปฟังลุงหมายแกเล่าเรื่องผีเพราะแกมีเรื่องผีสนุกๆมาเล่าให้ฟังอยู่ตลอด ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าแกไปเอามาจากไหน ทั้งเรื่องผีปอบ ผีกระสือผีป่า ผีตายโหง แกสรรหามาเล่าจนพวกผมนี่กลัวผีไปตามๆกัน ตัวผมเองกลัวถึงขั้นที่ว่าไม่กล้านอนคนเดียวเลยล่ะไม่ว่าจะกลางวันหรือกลางคืน กระทั่งวันหนึ่งช่วงปิดเทอมใหญ่ ผมกับเพื่อนๆก็ไปตกปลากันตามประสาเด็กป .5 ป .6 ตอนนั้นได้ปลานิลตัวขนาดเท่าฝ่ามือผู้ใหญ่ ซึ่งได้มาประมาณเกือบ10ตัวเห็นจะได้ ผมก็เลยนึกถึงลุงหมายขึ้นมา ก็กะว่าจะเอาปลานั้นแหละไปแบ่งให้แกซะหน่อย ตอนนั้นเป็นช่วงเวลาเย็นมากแล้ว พวกผมก็ปั่นจักรยานไปที่กุฏิเก่าที่ลุงหมายใช้พักอาศัย กุฏิหลังนั้นเป็นกุฏิร้างอยู่ท้ายวัดไม่มีพระอาศัยอยู่มานานมากแล้วเพราะว่าพระที่ท่านเคยอาศัยอยู่ที่กุฏิหลังนั้นท่านมรณภาพอยู่ในกุฏิ ช่วงที่ท่านเพิ่งมรณภาพใหม่ๆชาวบ้านที่อาศัยอยู่แถวหลังวัดเล่ากันว่า เห็นพระรูปที่มรณภาพไปยังคงใช้ชีวิตอยู่ในกุฏิเหมือนเดิม เหมือนตอนที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ในทุกๆวัน แล้วหลังจากนั้นก็มีพระที่มาบวชใหม่มาอาศัยอยู่ที่กุฏิหลังนั้น แต่ต่างก็พากันอยู่ไม่ได้ เพราะมักจะได้พบเจอกับดวงวิญญาณของพระที่ท่านมรณภาพไป แม้แต่อาของผมเองก็ได้เจอมาเหมือนกัน ตอนนั้นอาของผมบวชทดแทนคุณปู่กับย่าตามประเพณีที่สืบทอดกันมานี่แหละ และก็เป็นธรรมดาที่มีพระมาบวชใหม่เขาจะให้ไปอยู่ที่กุฏิหลังนั้น เพราะเป็นกุฏิเดียวที่ว่าง อาของผมเป็นคนไม่กลัวผีอยู่แล้ว อีกอย่างคือเวลามันก็ผ่านมาเกือบๆจะ1 ปีแล้วก็เลยไม่ได้เป็นกังวลอะไร ช่วงก่อนบวชอาของผมต้องไปเข้านาค คือไปอยู่ที่วัดเพื่อฝึกท่องคำขานนาคก่อน อาของผมก็เก็บข้าวของเครื่องใช้ส่วนตัวที่จำเป็นไปอยู่ที่วัด ซึ่งก็ได้ไปพักที่กุฏิร้างนั่นแหละ ช่วงกลางวันผมกับพ่อก็ได้ไปช่วยอาของผมทำความสะอาดกุฏิ คือต้องบอกว่ากุฏิตั้งอยู่ท้ายวัด บริเวณนั้นเต็มไปด้วยต้นไม้ใหญ่ แถมรอบๆยังมีโกศเก็บอัฐิคนตายตั้งอยู่ ไหนจะกำแพงวัดที่มีช่องเก็บกระดูกของคนตายอีก มันทำให้ขนาดตอนกลางวันแสกๆยังรู้สึกได้ถึงความน่ากลัว ตอนที่อาของผมบวชนั้นผมเรียนอยู่ประมาณป.2 ผมเป็นเด็กตัวเล็กรูปร่างผอม คือมันพอดีพอเหมาะกับว่าตอนที่ไปกุฏิร้างน่ะ หลวงพ่อเจ้าอาวาสท่านหากุญแจประตูกุฏิไม่เจอถ้าจะงัดประตูเข้าไปก็ต้องซ่อมแซมเสียเงินเสียทองอีก แต่พอดีว่าหน้าต่างมันเปิดได้แล้วถ้าล้วงมือเข้าไปเปิดลูกบิดก็ได้แต่บริเวณหน้าต่างติดเหล็กดัดไว้ เพราะงั้นมือที่จะล้วงเข้าไปได้ต้องเล็กมาก แน่นอนว่าหน้าที่ล้วงมือเข้าไปเปิดลูกบิดประตูก็ต้องเป็นผมเท่านั้น ถึงแม้ว่าบรรยากาศมันน่ากลัวแต่ก็ด้วยความที่เป็นช่วงเวลากลางวัน ทำให้ในหัวของผมก็เลยไม่คิดถึงเรื่องผี ผมก็ใช้มือเล็กๆของผมนี่แหละล้วงเข้าไปในกุฏิเพื่อไปเปิดล็อกลูกบิดประตู จังหวะที่ผมบิดลูกบิด ผมรู้สึกได้ว่ามันมีมือเย็นๆหยาบๆมาจับที่มือของผม ผมก็เลยตะโกนร้องเสียงหลงและรีบดึงมือกลับ แล้วผมก็บอกพ่อกับอาของผมว่ามีมือใครไม่รู้มาจับมือของผม ผมสังเกตได้ว่าพ่อกับอาของผมมีสีหน้าตกใจ แล้วอาของผมก็พูดขึ้นว่า ไม่มีอะไรหรอกคิดไปเอง ผมก็เถียงว่ามันมีจริงๆแต่โชคดีที่ผมเปิดล็อกได้แล้วถึงรู้สึกว่ามีมือปริศนามาจับมือของผม ไม่งั้นแล้วผมคงไม่กล้าล้วงมือเข้าไปอีกแน่ พอเปิดประตูกุฏิเข้าไป ผมก็เห็นว่ามีรูปหน้าศพของพระรูปที่มรณภาพไปตั้งอยู่บนโต๊ะที่ตรงกับประตูพอดี ตอนนั้นผมขนลุกไปทั่วทั้งตัว ไม่รู้เป็นเพราะอะไรเหมือนกัน รู้แต่ว่ามันรู้สึกไม่ค่อยดีเท่าไหร่ จังหวะนั้นหลวงตาเจ้าอาวาสท่านก็เดินมาพอดี ท่านก็เลยให้ลูกศิษย์ของท่านเอารูปภาพนั้นออกไปไว้ที่อื่น ท่านบอกว่าเอามาตั้งไว้เฉพาะตอนที่ไม่มีใครอยู่ จะได้มีคนคอยดูแลกุฏิ ตอนนั้นถึงผมจะยังเด็กแต่ไม่ต้องบอกผมก็พอจะเดาได้ว่า มือปริศนาที่มาจับมือผมนั้นเป็นมือของใคร ตอนที่ทำความสะอาดกุฏิอยู่นั้นผมจะรู้สึกเหมือนกับว่ามีคนกำลังจ้องมองผมอยู่ตลอด มันทำให้ผมไม่กล้าที่จะอยู่คนเดียว คือพ่อกับอางผมจะเดินขึ้นลงยกนั่นยกนี่อยู่ตลอดเวลา มันทำให้ผมที่กำลังเช็ดทำความสะอาดอยู่ต้องทำงานแบบทำไปหยุดไป เราใช้เวลาไม่ถึงชั่วโมงก็ทำความสะอาดเสร็จ อาของผมออกมาเป็นคนสุดท้ายก็ปิดประตูแบบไม่ได้ล็อก พอผมกำลังจะก้าวเดินลงจากกุฏิก็มีเสียงกรึกดังขึ้น จนเราสามคนต้องหันกลับไปมองที่ประตู เพราะเสียงนั้นมันเป็นเสียงล็อกลูกบิดประตูที่ดังมาจากด้านในกุฏิ ซึ่งไม่มีคนอยู่ในนั้นแล้ว เราสามคนมองหน้ากันเหมือนจะเป็นการถามว่าได้ยินเหมือนกันหรือเปล่า แต่จากที่สัมผัสได้รู้สึกว่าเราจะได้ยินเหมือนกัน อาของผมก็เลยเดินไปเปิดประตู ปรากฏว่าประตูถูกล็อกจากด้านใน คำถามก็คือ แล้วใครเป็นคนล็อก ใครที่อยู่ในกุฏิ ผมจึงบอกว่ารอบนี้ให้ตายยังไงผมก็ไม่มีทางล้วงมือเข้าไปเปิดประตูอีก เข้ามานั้นหลังจากกินข้าวกินปลาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อาของผมก็กลับไปนอนที่วัด โดยมีพี่ปิงซึ่งเป็นญาติลูกพี่ลูกน้องของผมไปด้วย ประมาณสัก 3 ทุ่มครึ่งอาของผมกับพี่ปิงก็เดินดุ่มๆเข้ามาในบ้าน ทำเอาทุกคนงงไปตามๆกัน อาของผมพูดขึ้นมาว่า โอ้ย อยู่ไม่ได้หรอกใครจะไปมีสมาธิท่องคำขานนาค ถ้ามาก่อกวนกันขนาดนี้ ไม่อยากได้บุญหรือไงก็ไม่รู้ ย่าของผมถึงกับต้องวางงานที่อยู่ตรงหน้าแล้วลุกเดินไปถามว่ามันเกิดอะไรขึ้น พี่ปิงตอบมาว่า จะอะไรล่ะย่าก็ผีหลอกนะสิ มาแค่เสียงยังพอทนได้ แต่นี่เล่นมาทั้งตัว ใครมันจะทนอยู่ได้ ทุกคนที่กำลังนั่งเตรียมงานในส่วนของตัวเองต่างก็วางงานที่อยู่ตรงหน้าแล้วเดินเข้ามาหาอางผมกับพี่ปิง แล้วทุกคนก็ได้ฟังเรื่องผีในกุฏิร้างกันทั่วหน้า อางผมเล่าว่า หลังจากที่อางผมกับพี่ปิงเข้าไปในวัดหลวงตาเจ้าอาวาสก็ให้ลูกศิษย์ของท่านเอากุญแจที่หาเจอแล้วมาให้ แต่ลูกศิษย์ของท่านมาดักรออากับพี่ปิงที่หน้าวัดไม่ได้เดินไปกุฏิหลังวัดด้วย บรรยากาศในวัดช่วงเวลากลางคืนมันวังเวงมาก จนคนที่ไม่กลัวผีอย่างอาของผมยังรู้สึกขนลุกขนพองขึ้นมาได้ ทั้งสองคนต้องใช้ไฟฉายส่องให้แสงสว่างเพื่อเดินไปที่กุฏิเพราะตามทางเดินไปนั้นไม่มีแสงไฟเลย แสงไฟจากบ้านที่อยู่ติดกับหลังวัดซึ่งเป็นบ้านหลังสุดท้ายที่ยังเปิดไฟอยู่ก็ดับลงตอนที่อางผมกับพี่ปิงกำลังเดินเข้าไป บรรยากาศโดยรอบที่มืดสนิทและเงียบสงัดทำให้ได้ยินแม้แต่เสียงลมหายใจของตัวเอง อาของผมเล่าว่าได้ยินเสียงเหมือนฝีเท้าคนเดินอยู่รอบๆก็เลยเอาไฟฉายส่องไปดูแล้วก็เห็นว่ามีใครบางคนที่คุ้นหน้าคุ้นตานั่งห้อยขาอยู่บนกำแพง พอส่องไฟฉายไปดูก็เห็นได้ชัดว่า เป็นลุงอ่ำซึ่งแกเพิ่งโดนงูกัดตายไปเมื่อเดือนที่แล้ว อาของผมรีบเดินให้เร็วขึ้นเพื่อที่จะได้ไปถึงกุฏิเร็วๆ แต่ไม่ได้เล่าอะไรให้พี่ปิงฟังเพราะกลัวว่าพี่ปิงจะไม่กล้าอยู่เป็นเพื่อน จนมาถึงที่กุฏิก็รีบขึ้นไปเปิดประตู จังหวะที่เปิดประตูออกอาของผมเห็นเหมือนมีคนนั่งอยู่กลางห้อง ทำให้อาของผมตกใจแล้วหยุดชะงักไป จนพี่ปิงต้องถามว่าเป็นอะไร แต่อาก็ทำใจดีสู้เสือเดินเข้าไปเปิดไฟ พอไฟสว่างขึ้นก็ไม่เห็นว่าจะมีอะไรที่ผิดปกติ จนกระทั่งถึงเวลาเข้านอน หลังจากที่จัดแจงปูเสื่อไปที่นอนเรียบร้อยแล้วก็พากันปิดไฟนอน ซึ่งเป็นปกติของใครหลายๆคนที่พอแปลกที่มันมักจะนอนไม่หลับ อาของผมก็เช่นกันครับนอนพลิกตัวไปมา พยายามข่มตานอนอยู่หลายรอบแต่ก็ยังไม่หลับ กระทั่งได้ยินเสียงของคนเดินรอบกุฏิ พี่ปิงเองก็ยังไม่หลับเพราะพี่ปิงสะกิดถามอาว่าหลับหรือยังได้ยินหรือเปล่า หลังจากนั้นก็มีเสียงคนเดินขึ้นบันไดมาบนกุฏิ ตามมาด้วยเสียงเคาะประตู ตอนนั้นอาของผมเข้าใจว่าเป็นคนก็เลยลุกขึ้นเปิดไฟแล้วเดินไปเปิดประตู ปรากฏว่าไม่มีใครมาแม้แต่คนเดียว พี่ปิงที่นอนอยู่ก็เลยถามขึ้นว่า ใครมา อาของผมก็ส่ายหน้าแทนคำตอบ ตอนนั้นพี่ปิงหน้าเสีย ส่วนอาของผมเองก็รู้สึกไม่ดีก็เลยตัดสินใจเปิดไฟนอน พอนอนไปได้สักพักอาของผมก็รู้สึกเหมือนมีใครมายืนจ้องอยู่ปลายเท้า ด้วยความไม่สบายใจปนอยากรู้ก็เลยตัดสินใจลืมตาขึ้นมอง ปรากฏว่าเห็นพระรูปหนึ่งยืนอยู่ แต่ที่ใบหน้าของพระรูปนั้นล้นเกลี้ยงว่างเปล่าไม่มีตาไม่มีจมูกและไม่มีปาก อาผมคิดว่าตัวเองฝันก็เลยหันไปมองพี่ปิง ปรากฏว่าเห็นพี่ปิงนอนน้ำตาไหลอยู่ พอรู้ว่าตัวเองไม่ได้ฝันก็เลยจับแขนพี่ปิงแล้วพาลุกขึ้นวิ่งออกมาจากกุฏิ ตอนที่กำลังวิ่งหนีออกมาอาผมหันหลังกลับไปมองที่กุฏิ ปรากฏว่ามีชายแก่คนหนึ่งกำลังนั่งหัวเราะชอบใจที่บันได รอบๆกุฏิมีคนยืนอยู่เต็มไปหมด และสักพักไฟในกุฏิก็ดับลง อาผมกับพี่ปิงก็เลยพากันหนีกลับมาที่บ้านโดยที่ไม่ได้บอกใครในวัดเลย ตอนนั้นผมกับคนที่นั่งฟังอยู่ต่างก็ขนหัวลุกไปตามๆกัน จากที่พากันนั่งทำงานเตรียมข้าวของเพื่อจัดงานบวชก็ต้องแยกย้ายกันกลับบ้าน นั่นเป็นเหตุการณ์ที่อาของผมได้เจอมากับตัวเอง จากนั้นกุฏิก็ถูกปล่อยร้าง ช่วงหลังๆมาแม้แต่พระบวชใหม่ก็ได้ไปนอนกุฏิของท่านเจ้าอาวาส ผ่านมาประมาณปี2ปีลุงหมายแกก็เข้ามาอาศัยอยู่ แต่ก็แปลกที่ลุงหมายแกอยู่ได้ ไม่ได้เจอผีหลอกเหมือนรายอื่นๆหรือไม่แกก็อาจจะเจอแต่แกไม่กลัวก็เป็นไปได้ วันที่ผมกับเพื่อนๆเอาปลาไปให้แกพวกผมตะโกนเรียกแกอยู่หลายรอบแต่ก็ไม่ได้ยินเสียงตอบรับ ตอนนั้นผมได้กลิ่นเหม็นเน่าเหมือนกลิ่นหนูตาย แต่กลิ่นแรงกว่าเป็นหลายสิบเท่า ซึ่งลอยมาเข้าจมูกอยู่เป็นระยะระยะ เพื่อนของผมคนหนึ่งก็พูดขึ้นมาว่า กลิ่นหมาเน่าจากไหนวะ แต่ก็ไม่ได้เดินตามหาที่มาของกลิ่นนั้น พวกผมคิดว่าลุงหมายแกคงอยู่แถวนี้แหละก็เลยเอาปลาใส่กะละมังแถวนั้นไว้ และก็พากันกลับ เพราะคืนกลับถึงบ้านมืดค่ำหวังถูกตีขาลายแน่ๆแต่จังหวะที่กำลังปั่นจักรยานออกมานั้นพวกผมได้ยินเสียงร้องโหยหวน เป็นเสียงเล็กๆแหลมๆลากยาวจนพวกผมต้องหันกลับไปมอง ปรากฏว่า ผมเห็นเหมือนมีใครบางคนวิ่งออกมาจากในกุฏิเก่า แล้วก็หายไป คือมันไวมาก พวกผมหันมองหน้ากันและทิ้งจักรยานไว้ จากนั้นก็วิ่งไปตะโกนเรียกลุงหมาย แต่ไม่มีเสียงตอบกลับมาเหมือนเดิม พวกผมจึงเดินขึ้นบันไดไปเปิดประตูดูข้างใน ยิ่งเดินเข้าไปใกล้กุฏิ กลิ่นเหม็นยิ่งแรงขึ้นเรื่อยๆจนเพื่อนบางคนไปต่อไม่ไหว ยืนอ้วกอยู่ด้านหน้า และทันทีที่ประตูกุฏิถูกเปิดออกพวกผมก็ต่างช็อกไปตามๆกัน พวกผมกระโดดลงมาจากกุฏิเก่าหลังนั้นและปั่นจักรยานหนีแบบไม่คิดชีวิต พวกเราปั่นจักรยานไปที่กุฏิของหลวงตาเจ้าอาวาสแบบไม่ได้นัดหมาย พอเจอหลวงตาเราทุกคนก็รีบบอกไปว่าลุงหมายตายแล้ว ใช่ครับ พวกผมเปิดประตูเข้าไปเจอศพของลุงหมาย ซึ่งแกนอนขึ้นอืดอยู่ภายในกุฏิหลังเก่า สภาพศพบวมคล้ำเริ่มมีหนอนขึ้นชอนชัย หลวงตาเจ้าอาวาสก็ให้พวกผมไปตามพระรูปอื่น แล้วจากนั้นก็ไปกันที่กุฏิเก่า ซึ่งเป็นที่อยู่ของลุงหมาย หลังจากนั้นก็เป็นเรื่องเป็นราว พอชาวบ้านรู้ข่าวก็แห่กันมาที่วัด ตำรวจก็มาจัดการดูในที่เกิดเหตุ สมัยนั้นมันไม่ได้เป็นข่าวเป็นอะไรง่ายเหมือนทุกวันนี้ แถมตัวลุงหมายเองแกก็ไม่มีญาติ ก็เลยไม่มีใครติดใจสาเหตุการตายของแก ตำรวจก็สันนิษฐานว่าแกคงเกิดหัวใจวายขึ้นมากระทันหัน เพราะดูจากสภาพศพแล้วไม่พบร่องรอยของการถูกทำร้ายเลย สิ่งที่แปลกไม่มีใครรู้หรือละแคะระคายเรื่องที่ลุงหมายแกตายเลย ทั้งที่ดูจากสภาพศพแล้วแกน่าจะตายไม่ต่ำกว่า 3-4 วัน แต่คนที่รู้จักแกรวมถึงพระในวัดต่างก็ยืนยันเป็นเสียงเดียวกันว่า เมื่อช่วงเช้ามืดลุงหมายยังเดินตามพระออกบิณฑบาตอยู่เลย ชาวบ้านเองก็ได้เจอแกเหมือนกัน คนที่อยู่บ้านติดกับหลังวัดก็บอกว่า เมื่อวานเมื่อวันก่อนก็ยังได้คุยกับแกด้วยซ้ำ จังหวะที่คุยกันเรื่องจัดการศพของลุงหมาย จู่ๆก็มีเสียงดังมาจากบนกุฏิ ทุกคนหันมามองหน้ากัน จากนั้นประตูกุฏิก็ค่อยๆปิดเข้าเองอย่างช้าๆและก็ปิดสนิท เอาจริงๆแล้วถ้าลมไม่แรงมันจะไม่สามารถทำให้ประตูปิดสนิทได้ แต่ลักษณะที่ผมได้เห็นในตอนนั้นมันเหมือนมีคนอยู่ด้านในกำลังดึงประตูเข้าไปแล้วปิด พอเห็นแบบนั้นทุกคนก็แยกย้ายหนีกันกระเจิงกลับบ้านใครบ้านมัน ปล่อยศพของลุงหมายไว้ให้สัปเหร่อเป็นคนจัดการ ผมได้ยินผู้ใหญ่คุยกันว่าลุงหมายแกน่าจะยังไม่รู้ตัวว่าตัวเองตายแล้วก็เลยยังใช้ชีวิตอยู่อย่างปกติเหมือนที่เคยทำในทุกๆวัน และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดครับ ถ้าหากว่าชอบเรื่องนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งจะได้ขึ้นแจ้งเตือนเมื่อมีเรื่องใหม่ๆมานะครับ